อ่าสุขสบายดีบรรดาท่านมื้อนี้สิพาหมู่ไปเที่ยวปากช่องไฮแลนด์เพราะว่ามันเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวมักไปเที่ยวหลายที่สุดนะแล้วก็เป็นอ่าบ่อนที่ว่าปลูกกาแฟแล้วก็เราสิไปลองชิมกาแฟเบิ่งว่ามันก็กาแฟมันสิแซ่บหลายปานใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันแป๊บเดียวจักหน่อยไปฮอดอ่าสุขสบายดีบรรดาท่านมื้อนี้สิพาหมู่ไปเที่ยวปากช่องไฮแลนด์เพราะว่ามันเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวมักไปเที่ยวหลายที่สุด แล้วก็เป็นสถานที่ที่ว่าปลูกกาแฟที่ว่าโชว์ให้เบิ่งมันอ่าอยากให้พาไปเบิ่งว่าทิวทัศน์ธรรมชาติที่ว่างามแล้วก็เราสิไปชิมกาแฟเบิ่งว่าว่ามันเป็นกาแฟแซ่บที่สุดของเมืองอ่าปากช่องบรรยากาศสิเป็นแนวใดจักหน่อยไปฮอดแป๊บเดียวแป๊บเดียวบ่ได้บ่ได้
มือหรือขวามือน้องลิตา
เอาไปอยู่เบื้องซ้ายมืออยู่แล้ว
เบิ่งมันแปลกๆอยู่นะ
ฟ้าแปดเฮ้ยสิบัวอีนี่โอ้ผู้สาวงามหลายแท้
หม้องนี้มันหม้องนั้น
เอาแต่อ้ายว่ามองได้ก็ได้มองนี่ก็ได้มองนั่นก็ได้ <laughs> เอาปากโซ่เห็นหมองหูเป็นซะ
นี่บริเวณกาแฟ
ได้แล้วบ่แต่อึบ
อ้า
ไปเอา
วมาฮอดแล้วหรือว่าปากช่องไฮแลนด์
เออ
ไปลงไปได้อ่าเดี๋ยวนี้เรามาฮอดแล้วเดี๋ยวเขาลงมาเบิ่งนำกันเด้อโอ้ยอ่าโถ่บรรยากาศสุดยอดเลยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในไปไป เบิ่งบรรยากาศแบบรอบๆ โอ้ สวยงามเลย เป็นตาไปเที่ยวอยู่เด้อ
หนาว
จักหน่อยเรามาลง อ่า ไปเบิ่ง อ่า สวนทางเบื้องลุ่ม เพราะว่ามันเป็นสวนกาแฟ เดี๋ยวพาไป บรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลย เห็นคักบ่ท่านผู้ชม บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส อันนี้วิวแบบรอบๆ อืม บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
อยู่แบบสบายเสียเนาะ
ป๊าดโธ่ เอิ้นปลาหยังนี่น่ะ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคับปลาคับ
โอ้
งามเนาะ
โอ้ บรรยากาศคักเลย มีปลาเลี้ยงโชว์ให้เบิ่งอีก น้ำใสอีหลี
เฮ็ดแบบนี้นำเนาะ
ตอนนี้เรากำลังมาอยู่อันนั้นน่ะสวนกาแฟปากช่องไฮแลนด์ เพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ว่าเขาเพาะปลูกแล้วก็สามารถเก็บเอาไป อันน่ะเฮ็ดเกี่ยวกับอันน่ะการคั่วกาแฟแล้วก็การตากหรือว่าเฮ็ดเป็นสำเร็จรูปเพื่อว่าออกจำหน่ายขาย ตัวนี้นี่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบริบริเวณแบบรอบๆเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นบรรยากาศแบบสดๆนะ อากาศปัจจุบันค่อนข้างจะเย็นเติบ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลย วิว <laughs> เดี๋ยว มาถึงอยู่บ่เนี่ย ภาพบรรยากาศแบบสดๆร้อนๆอากาศเย็น เย็นสบายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเห็นวิวป้ายของปากช่องไฮแลนด์ โอ้ยบ่ไปย่างนำกันบ่ โอ้ยตายเนาะ
เอาทางไหน
ฮะ
ทางพูดบอหรือทางนี้ <laughs> นี่ก็อยู่
บ่ไปเนาะ บ่ไปย่างคนเดียวนี่ อันนี้สิเบิ่งแบบไกลๆมอๆนี่ โอ้นั่งเบิ่งบริเวณรอบๆ โอ้ สุดกว้างเลย โอ้ ตอนนี้กำลังมาฮอดอันน่ะ บ่อนเส้นทางที่ว่าเข้าไปเก็บ ปลูกกาแฟเนาะ มันจะเป็น อ่า เส้นทางที่ว่า ยาว เกือบประมาณ อ่า สองกิโล ความยาว เป็นสวนกาแฟที่ว่ากว้างแล้วก็ใหญ่ที่สุดของ อ่า เมืองปากช่องเรา เบิ่งบริเวณรอบรอบนะ โอ้ พู้น
เอ้าสิบ่กินได้
โอ้ กินกาแฟแซ่บ อากาศร้อนร้อนกินกาแฟเย็นเย็น
อืม กาแฟแซ่บเข้มข้น
อืม
อืม ของแท้แล้วแซ่บ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
กาแฟ นี่ล่ะกา
กินกาแฟแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อันน่ะ ปากช่องไฮแลนด์
เผ็ดวะ คิดถึงเผ็ดวะ
คักคักคัก
อืมล้างเอ้ยกล่องล้างแล้วก็ปิ้นมาทางหลังเลยดิ
อืม อืม อากาศ บรรยากาศสดชื่นแล้วก็กาแฟแซ่บแซ่บ
อืม
โอ้ คักคักคักพี่น้อง
เผ็ดเนาะ
แล้วสิพามาเที่ยวชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานที่ที่ว่านักท่องเที่ยวมักมาเที่ยวหลายที่สุด ให้มาเบิ่ง
อืม
อา
ไม่บอก ปากไม่กับบอก แบบนี้ บ่ได้
กาแฟบริเวณ อ่า กาแฟแซ่บ